สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ มื้อนี้แอดกับภาพพี่น้องมาอยู่กับคุณตาฝันแม่นนะครับ ซึ่งแอดกับบ่ได้มาหาเพิ่นให้ว่าหลายงวดครับ หลายงวดแล้วที่แอดบ่ได้มีโอกาสได้มาติดตามตัวเลขอีพ่อฝันแม่นเฮา อ่าซึ่งงวดนี้นะครับเพิ่นก็สิมีนำเสนอในด้านความฝันแน่อ่าในส่วนของเลขน้ำตาเทียนหลังจากที่เพิ่นทำเลขน้ำตาเทียนแล้วเพิ่นสิฝันจังไดงวดนี้เฮาก็สิมาตามให้ว่าหลังจากที่บ่ได้ตามหลายงวดก็มีงวดนี้ละเออมาขอความรู้อ่าตัวเลขแนวทางจากอีพ่อฝันแม่น อืม หรืออีพ่อวิทย์นะครับเราซื้ออีพ่อวิทย์ นี่ครับพ่อพี่น้องครับงวดวันที่สิบหกสิงหา นะครับเดี๋ยวจังไหนเขาก็มาติดตามไปพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับกันเข้ามาแล้วกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดระบาดพ่อพี่น้องเอ้ยก็ไปไสมาไสก็ไปได้บ่เต็มที่วันต่อไป
อืม
แอดเองก็เลยขาดขาดเขินเขินจังไหนแต่ว่าก็พยายามสินำหาตัวเลขมาฝากตอนพ่อพี่น้องคันบ่ไปก็บ่ได้เจ้าของก็มากนี่เดียวล่ะ
อืม
ว่าไหมเนาะพ่อเนาะ
<laughs>
สวัสดีครับพ่อครับ
เออเออหวัดด
สวัสีดีครับสวัสดีครับนี่ก็
ก็ตีไว้จักสิแม่นแม่นเพิ่นตีเอาเบิ่งเอา
อืม บัดนี้งวดนี้นี่เป็นเลขฝันหรือเป็นเลขไอ้น้ำตาเทียนพอ
มันอันมันมันเป็นเลขน้ำตาเทียนช่วงนี้แต่ว่ามันเลขฝันมันก็อยู่นำนำกันแต่ว่าเขียนไว้คนละหม่องอยู่
โอ้บะ น้ำตาเทียนนี่เอาก้อนบ่คือว่าฝันก่อนคือจังไดพอ
อันนี้อันอันฝันก่อน
ฝันก่อน
เออมันฝันต่องวด
โอ้ฝันต้องงวดเลย
เนี่ยฝันต่องวดเลยต่อมาต่อมาก็เลยมาเอาอันนี้เฮ็ดเนี่ย
บ่ ลูกเต้าบ่ได้มาสองสามงวดนี่
อืม
บ่แม่นสองสามงวดแม่ห้อยสิว่าเดือนสองเดือนแล้วบ่
ไม่หลายงวดแล้ว เออ
เข้ามาบ่บัดนี้พอเข้าเข้าบ่เลขเข้าบ่
มันเข้าจุงวด
เข้าสุงวด
เออเข้าจุงวด
โอ้
แต่ว่าก็เฮ็ดไว้จังซี่ล่ะมุมๆนี่ๆจังซี่แต่ว่าเลขเข้าอยู่แต่ว่าพวกเขามีความมั่นใจเขาก็เบิ่งเอา
ครับ
อืมอีแอนได้ทุกงวดเด้
บ่
เมาเอา
โอ้ ครับ บัดนี้ อ่า ใช้เลขฝันน่ะพอ
เลขผันมันเขียนไว้ใบใหญ่เนาะอยู่
เลขฝัน
ว่าเออ
เฮ็ดจักเทียแล้วแต่พัดเฮ็ดนะเลขน้ำตาเทียนนี่
อันอันอันเฮ็ดเลขน้ำตาเทียนนี่อันเฮ็ดจักเทียติ
ครับเฮ็ดจักเทียแล้วว่าว่างวดนี้ดิงวดนี้เฮ็ดจักเทียแล้ว
นี่ งวดนี้นี่ได้เฮ็ดนี่เฮ็ดแท้ที่แรกว่าหนึ่งหั่น
โอ้บ่
แรกออกไปแล้วมันเนี่ยมันเข้าหกหนึ่งเด้
บ่
อืม อ๋อมันเข้าอัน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 เก้าหก
เขาเก้าหกวันบางนึงอะนะ
อืม เออ
แล้ววันนี้งวดนี้นี่เฮ็ดจักเทียแล้วน้ำตาเทียนเอาอีหยังเฮ็ดเนี่ย
นี่ละ อันนี้
อันนี้เที่ยวแรกกันบ่นี่
เออเทื่อแรก
เอาหยังเฮ็ดเที่ยวแรกพอ
แรกออกมานี่อันนี้ก็อันกาบแขนพระนี่
โอ้เอาแขนพระที่เคยถือกันบ่พอ
อืม เออเออแต่ว่าพอกับเบิ่งยากคือกันเพราะว่าพอมันบ่เป็นคือกัน
บ่ เออ
บ่เป็นคืออันอันอันนี้
บ่เอาเอานี่เดี๋ยวผม
เออ มันมีผู้มาบอกจังซี่
บอกว่างเลยพอ
อัน อย่าอัน อย่าจับออกว่าซั่น
อย่าจับออก
เออเอาทีเดียวออกทีเดียวเลยว่าซั่นนี่
โอ้หมายก็วางไหนเนาะบัดนี้เนาะ
เอาออกทีเดียวคือว่าใช้ชามไง บาดมันเปลี่ยนมาที่แรกไปเลยมันบ่ไปมันก็สิเกี่ยวกันอยู่หั่นล่ะว่าซั่น
บ่
อืมออกแค่เดียวเลย นี่มันจังว่าเนี่ย มันแล่นออกมันเป็นตัวนี้ก่อน
ครับ
อืม บาดเนี่ยมันมาเป็นตัวนี้ตัวที่สอง
ครับผม
มันก็มานี้มานี่มานี่ก็ว่ามันมันจอดกันแล้วเหลียวเบิ่งบรรลุจังได้เพียมาพี่บาด
เออ โอ้งูลงโค้งลงโค้งไปพุ่น
มา เออ เลขสองโตแต่มันเป็นสามโต
เลขสองตัวแต่เปลี่ยนสองตัวตีความตีความได้สามตัว
อืม เออตีความมาสามโตนี่
อีพ่อตียังไงบัดนี้
ตีนี่คิดว่าตัวนี้มันเป็นศูนย์ตัวนี้เป็นสามอืม เห็นเห็นที่แรกเนี่ยว่ามันเป็นแปดเดี๋ยวนี้
ว่า
เออเห็นที่แรกว่ามันเป็นแปดบัดเอาออกมานี่ ทกเทียนทกหยางออกหมดแล้วแล้วแล้วมาเบิ่งมันเป็นสาม
โอ้
บาทนี่ตัวนี้นี่มันเป็นเข้านี้นี่มันมาจอดนี่มัน
อืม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 แล้วมันค่อยสะบัดออกไปทั้งเงิน
เออ มันมันสะบัดออกไปมันละมาพี่นี่
เออ
ก็เลยตีว่าขึ้นเป็นนักชีแล้วก็เลยตีสามศูนย์ศูนย์สาม ตัวนี้ห้ามเป็นเจ็ดเออก็ตีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเออแล้วก็ตีแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่สินะเจ็ดตั้งสี่เบิ้งอ่ะนะ
อืมอืม โอ้ โอ้ โอ้โอ้
อืม
ที่ที่ตีมานี่ก็คืออ่าตีเป็นสองตัวคือสามศูนย์กับศูนย์เจ็ดบอกว่า
เออ เออกับศูนย์เจ็ดกับแปดศูนย์
เออกับแปดศูนย์
เออนี่ได้เห็นไว้อยู่เนี่ยเขียนไว้นี่
บัดนี้คันตีสามตัวนี่ก็คือตีเป็นเจ็ดศูนย์สาม
อืม อ่าเออเจ็ดศูนย์สามสามศูนย์เออนั่นกัน
สามศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สาม
อืมอืม
สามศูนย์แปด
เออเออ
เสร็จแล้วล่ะที่
เออก็ตีไปจันแล้ว มันเบิ่งยากกันยังวะแต่ว่าหังเป็นตัวไผตัวมันอยู่
อืม ครับ
อืมเบิ่งง่ายหังเบิ่งยาก
เบิ่งง่ายแห่งเบิ่งยาก
อืม
มันมันมันสิคือเลขเก้าไปจังซั่นได้บ่หั่นจังซั่นคือพอพอ
เออ ได้ได้
คือพอ
ได้
อันนั้นไอ้เป็นง่างๆซั่นทั้งเป็นศูนย์หรือสิเป็นเก้าหรือจังไดบ่
แต่ว่าความที่ที่
หรือจังได
ที่สังเกตมานั่นคิดว่ามันสิ คันว่าเป็นแปดไทยนี่มันก็สิเป็นเจ็ดเท่านั้น
โอ้เท่าเท่าเท่าที่เคยเห็นประสบการณ์ที่ผ่านมาที่มันเปลี่ยนจังซี่
เออ เออ เออก็เลยตีใส่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
อืม
แล้วก็ศูนย์สามสามศูนย์จังซี่นะ
อืมอืมอืม
อืมนี่เฮ็ดไว้ให้ บาทนี่นั่น ที่ว่าไว้ฟังบาทนี้ อันนี้เนี่ยมันเฮ็ดขึ้นวันพุธวันหนึ่งหัน
ครับอันอันนี้เฮ็ดล่าสุดขึ้นวันพุธวันหนึ่งหั่น
เออ มันมันเบิ่งง่าย
ไม่
นี่ อืมคิดว่าตัวนี้บังนี่
ครับ
ก็แล้วแต่ผู้สิเบิ่งเอาคันผู้ว่ามันบ่บัง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ก็ตีเอา
เอฟ ซี เบิ่งในผ้าขาวจังหน่อยเอาจารย์สามารถมันเนาะ
อืม เออเนี่ยมันมันเข้ามันงอพี่มันขอดหัวแล้ว
บ่
ขอดหัวมานี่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  เอ้ามันจะเป็นศูนย์บ่น้อว่าจันมาประคองมาผีบาด้
โอ ก็เปลี่ยนไปทั่วทีปแต่บัดเนาะ
เออมันเลยมาทับ เอ้ามันทับไว้นี่มันบังบ่ว่าจัน
ครับ
แต่ว่าตัวนี้นี่คิดว่าศูนย์นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อืมตัวนาน่ะ
อืม เออต้นอ่าตัวหลักร้อย บานนี้ตัวนี้น่ะคิดว่าเป็นสองคันบ่เป็นสองมันก็เป็นเก้า นี่ ก็เลยตีเป็นศูนย์สองเนี่ย
โอ้ ครับครับ
เอาใส่ละเฮ็ดไว้อยู่ตัวนี้เด้ ศูนย์สองเก้าศูนย์หารเป็นเก้านี่
ครับ อืมตัวกลางที่ตีเป็นหยังพอนี่
ตัวกลางเลยจังว่ามันละเป็นปัญหาอยู่ ก็คิดว่าคันมันบ่เป็นอ่า หนึ่งหรือเป็นหกจังซี่ก็
เป็นแปด
อืมก็อาจมันสิเป็นได้ แต่ว่าที่จริงนี่คิดว่ามันสิเป็น เป็นหกกับหนึ่งนี่แหละ
โอ้
อืม
จังจังว่ามันคือดีเนาะ
เออ
คือตัว อี กับปานนั่น
อืมแต่ว่ามันง้อมานี่มาจังซี่มันจะได้จังมานี่ว่ามันมันจอดกันแล้วมันเป็นมาผีบาดนี้
อืมคือสิเป็นเลขหกซะคือว่าคือเนาะ
อืม ย่านจะเป็นหก
เออคันมันขีดกลางซั่นก็สิตีไปทั่วทีปก็ตีเป็นแปดก็ตีได้เดะเนาะพ่อเนาะ
อืม เอ้ยก็ได้เนี่ยเนาะมาที่มันมาพี่ก็ได้ดิ
โอ้
อืมแต่ว่าโอ้ยเบิ่งยากเลยเนี่ยเลย
ย อ่ะบัดนี้พ่อตีไว้เป็นจังไดบัดนี้ที่พ่อตีไว้จังไดบัดนี้
นี่เด้
บ่ โอ้ตีเอาว่างไว้นี่ล่ะพ่อเอา
อืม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 
เอาเอานี่ว่างไว้นี่เดี๋ยวลูกสิเว้าสู่เพิ่นฟัง อ่างวด หลังเฮ็ดรอบหลังนี่อีพ่อตีเป็นเก้าศูนย์เนาะ
เออที่เป็นเก้าศูนย์
น่ะตีเป็นศูนย์สอง
เออศูนย์สอง
ห้าศูนย์
อืม
ศูนย์หนึ่ง
เออ
ศูนย์ศูนย์
เออ
ใช่แล้วล่ะ
เท่านั้นแหละ
อืม
ตีไปอีกพอได้
ครับตีไปอีกว่าได้
เออตีพอได้เท่านั้น
ตีไปเป็นเลขเจ็ดก็ตีบ่ได้ที่ตี
บ่บ่บ่เป็นเสร็จ
ว่า
อืมเป็นเป็นได้คือเป็นสองกับเก้า
ครับ อื
นี่ล่ะ
ม
นั่นเอง
แต่ว่าแต่ว่าคืออยู่ดอกว่าเอาอันเว้าสู่
อืมอืม
เอฟ ซี ฟังได้ไหมเด้อครับเด้อข้าเจ้าผู้เบิ่งบ่ทันเดี๋ยวผมสิซูมหน้าจอให้เบิ่งจักหน่อยนี่เอา เอานี่เอาเพื่ออีพอเราตีเนาะอีพอเราตีก็เป็นเก้าศูนย์ ศูนย์สองห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์ว่าซั่นเราตีนะ
อืม
นี่แล้วล่ะตีบัดนี้เลขฝันเนี่ยว่าบัดนี้เลขฝันเป็นได
เนี่ย นี่เด้อ นี่
อ่าเลขฝัน
มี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 เท่านี้ได้อเลยฝันเด้อ
ครับ
มีอยู่สี่โตอสี่คูณนี่
เลขฝันมีสี่คู่เท่านั้นฝันว่าจังไดความฝันพอ
เออ แล้วก็ตีตีน้ำได้ห้าตีบ่ถึง
ครับเอาล่องว่าครับ
พันมาบักน้อยลูก ย่ายบังเนี่ยป้าบังไงล่ะ
ครับ
จักมันเอางัวมาแต่ใส่ งัวงามดิ
ครับ
งัวพันไง มันหลุดจูงงัวมาจูงมาจูงมามันก็จะมันจูงไปทางใส่ มันไปผูกไว้
ครับ
ไปผูกไว้บ้านเนี่ยตัวก็เลยสิไปเบิ่งงัวมันเอามางัวมาแต่ใส่ว่าซั่น
ครับ
ไปมันเป็นเป็นป่าเนี่ยเป็นห้องเป็นทาง มีกกไม้อุ้มเป็นอุ้มเป็นหยังไปตกกระเช้าไป
ครับ
สิไปหามันเชหาเชหลังไป เจ้าไปใช้หลกถือตะขี่งัวติดติดมือแปดมือ
อืม
เห็นดิ ว่ามันงัวจังได๋มามามันก็มาฉี่สะฉี่ไส้แต่ว่าซั่น
ครับ
โอ้ยว่าซั่นบ้านนี่ก็ว่าขี่แปดมือกันแล้วบ่เบิ่งมันก็จักไปไส
ครับ
บ้านนี่สิกลับไปไหมไปหามันมันก็จักไปไสบ้านนี่เห็นเห็นหมองงัวไปอยู่
อืม
ก็เลยนำไปสิไปหามันอีก
อืม
ปัดใส่กับอ้าวมันมาฉี่ใส่นี่อีกแล้วแตกอีกแล้วมือนี่ว่าซั่น
อืม
มันก็เป็นให้ทั้งงวดตัวนี้แหมว่าซั่นมันได้หูเมีย
อืม โอ
ก็เริ่มมาตีหาแปดแปดหาสินะ
้ พี่พ่อตีห้าแปดแปดห้า
เออ ท่านตัวมือมันเป็นหา
บ่
เออใช่ละอันอัน้
โอ
อันนี้มัน อันอันนี้ที่เอาต่อต่อดอก
ใช่ล่ะ เอาบ่ไอตีทั้งเบิดอันนี้เลขฝันนี่พ่อ
เรียกพันเนี่ย
แปดห้าเก้าสองนี่บ่ฝันจักเจียมึงว่านี่ฝันจักเจียแล้ว
อืม เออแปด อ่า มีเท่านั้นแหละ
บ่โอ้นั่นบ่หั่นบ่ว่างอยู่หั่นบ่
อืมว่าจะพันอีกเดียว เออเออเออ
โอ้เอาเดี๋ยวผมสิสรุปท้ายคลิปให้ เอฟ ซี ฟังนะครับว่าเลขฝันอีพ่อฝันจังไดเลขถ้ำอ่าน้ำตาเทียนรอบแรกเป็นจังไดรอบสองเป็นจังไดครับ เอฟ ซี ครับ
นี่นี่นี่แหละ มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่งอ่าเก้าสองพอพอมันก็เท่าแล้วไปเห็นกับมันอาจมันจะเป็นสองได้จริงๆนะ
อืมครับผมครับ
อืมบาทนี่ก็ แปดหาเนี่ย แต่ก็กลับเอา
อืม
อืม บานนี้ช่วงนี้เป็นจำลองเฮ็ดไว้เฉยๆดอก
ครับ
นี่เฮ็ดไว้เนี่ย มันเป็นสองหกสองสี่นี่เก้าหนึ่งสองเจ็ดนี่
อืม
อันนี้เป่าคันเป่าก็มาจังซี่นี่
ครับผม ใช่ล่ะ
อืม
โอ้
ถ้าเป่าก็มาจังซี่เลย
คันเป่าเป็นสองสองหาหาเนาะพอเนาะ
เออ
คันสันสมมุติว่าเป่าเนาะ
นี่กัน เออสมมติว่าเป่าก็มาจังซี่
อืมเอา
นี่แหละมันเป็นก็เป็นจังซี่แหละ
ครับผม
อืม พิจารณาเบิ่ง
ครับ
อันนี้
เอาสั้นตัวเฮ็ดจังไดผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสาน
อืม
บอกตัวนี้ก็ออกตัวใหม่ทนตัวเนาะพอ
เออเออ เออเออ
<laughs> เออเอา
อันนี้อันนี้ที่จำจำลองไว้นี่
ครับผม นี่ก็เป็นในส่วนเลขของคุณตาฝันแม่นก็เป็นเลขขันน้ำมนต์นะเพิ่นเฮ็ดเที่ยวแรกก็ได้จังซี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็ วิเคราะห์เอาเองนะครับพ่อแม่พี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อครับอ่าทางช่องให้เป็นแนวทางเท่านั้นก็ช่วยกันวิเคราะห์เอาไปเป็นแนวทางกันนะครับก็มีขันเพิ่นตีกับตีสามศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์สาม สามศูนย์แปดจังซี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องก็ลองเอาไปเบิ่งขันสองตัวก็เป็นสามศูนย์กับศูนย์เจ็ด จังซี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ลองวิเคราะห์เบิ่งนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็น เลขเพิ่นที่เฮ็ดน้ำตาเทียนครั้งที่สองนะครับอ่าเพิ่นก็ตีความบอกมาให้ว่าเป็นเก้าศูนย์ ศูนย์สอง ห้าศูนย์ ศูนย์หนึ่งครับศูนย์ศูนย์อันนี้คือความเป็นไปได้เพิ่นวางสั้นอ่าซึ่งพ่อแม่พี่น้องสิเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งในคลิปแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมากก็มาซอยกันวิเคราะห์เห็นเป็นตัวใดมีความมั่นใจเป็นตัวใดนะครับอันนี้เพิ่นเลขกับจังที่เห็นนี่แหละครับน้ำตาเทียนแต่ว่าเพิ่นวิเคราะห์ออกไปหลายๆอ่าแง่หลายๆมุมว่านะสมควรที่เป็นตัวใดได้แน่จังซี่ครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับก็ลองวิเคราะห์เบิ่งครับ ครับอีกชุดนี้นะครับก็เป็นเลขความฝันนะครับซึ่งความฝันนี่เพิ่นก็ อ่าหลังจากตีความฝันเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ได้มาแปดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่งสองเจ็ด เก้าสองแล้วก็แปดห้าซึ่งก็ไปตรงกันกับเลขน้ำตาเทียนเพิ่นอยู่นะครับตัวร่องกับสองสี่กับสองหกนะครับถ้าสมมติว่าเป่าก็เป็นไปได้คือสองสองกับห้าห้า นะครับ อ่าก็ลองเอาไปวิเคราะห์กันเบื้องสำหรับพ่อพี่น้องที่อ่ามักแนวทางตัวเลขของคุณตาฝันแม่นก็ถือว่าหลายท่านหลายคนก็เคยได้โชคได้ชัยนำเพิ่นอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะทีมไทยไว้ด้วยตัวเลขที่เรากันกล่องแล้วคัดกล่องแล้วกันกรองแล้วเรียบร้อยนะครับว่าเพิ่นมักตัวใด อ่าสำหรับเลขที่คุณตาฝันแม่นคัดกรองมาเรียบร้อยนะครับ เด่นเก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะครับ ตัวร่องของเราก็คือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดกับสามเก้า ความน่าจะเป็นไปได้สำหรับงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกสี่นี้นะครับก็ฝากต้อนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ซ้ำนี่ก็ขอเน้นย้ำว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถือพิจารณากันครับพ่อพี่น้องครับทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้เท่านั้น สำหรับพ่อพี่น้องที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเด้อพ่อพี่น้องครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่บ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ก็สิขออำลาพาจากพ่อพี่น้องซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ